เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดิน
สรุปผลงานคณะรักษาความสงบแห่งชาติและรัฐบาลประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แนวทางการพัฒนาประเทศที่สำคัญของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คือการน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทาน และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ในการดำเนินงาน มีการพัฒนาแบบองค์รวม ยึดคนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา สร้างความสมดุล ทั้งคน เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมซึ่งการพัฒนาและการปฏิบัติงานนั้นเป็นไปตามเก้ายุทธศาสตร์ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ สำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา มีผลการปฏิบัติที่สำคัญในแต่ละยุทธศาสตร์ดังนี้ การสร้างความเป็นธรรมในสังคม การพัฒนาและเสริมความเข้มแข็งให้แก่การบริการ ด้านสาธารณสุขและสุขภาพของประชาชน ได้วางรากฐานระบบหลักประกันสุขภาพ ครอบคลุมประชาชนในทุกภาคส่วนอย่างมีคุณภาพและบูรณาการข้อมูลระหว่างทุกระบบหลักประกันสุขภาพเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ การจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวได้มีการรับจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวทั่วประเทศซึ่งสิ้นสุดไปเมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมามีการลงทะเบียนทั้งสิ้นกว่า หนึ่งล้านหกแสน คน ปัจจุบันเร่งดำเนินการพิสูจน์สัญชาติให้แล้วเสร็จใน สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นอกจากนั้นยังมีการจัดระเบียบขอทานทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง การช่วยเหลือแรงงาน ได้เปิดศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทยที่เรียกว่า Smart Job Center สำหรับคนไทยไม่มีงานทำหรืออยู่ระหว่างการหางานโดยใช้ระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย การจัดระเบียบผู้หาบเร่แผงลอยของกรุงเทพมหานครจำนวน สิบสี่ จุด โดยยกเลิกทำการค้าทั้งหมด หก จุด จุดที่ให้ทำการค้าเฉพาะกลางคืน ห้า จุด และจุดที่จัดระเบียบการวางสินค้า สาม จุด การจัดระเบียบรถจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะในระยะเร่งด่วน เช่น ทำป้ายราคาปรับจุดจอดให้เป็นระเบียบ ออกใบรับรองวิน การอบรมชี้แจงมารยาท ในระยะกลางได้แก้ไขปัญหาภายใต้กรอบกฎหมาย โดยพิจารณาตั้งวินใหม่จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง วิน และในระยะยาว โดยดำเนินการจดทะเบียนให้เรียบร้อย ออกหนังสือรับรองการใช้จักรยานยนต์สาธารณะ ลงทะเบียนรับเสื้อกั๊กใหม่ การจัดระเบียบรถแท็กซี่ ได้ดำเนินการจัดระเบียบเร่งด่วนโดยการชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการเจ้าของรถ เจ้าของอู่รถ และผู้ขับขี่ รวมทั้งบูรณาการระหว่างเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย การจัดระเบียบรถตู้สาธารณะ ได้ดำเนินการตามนโยบาย สาม ประการคือ ความปลอดภัย การจราจร การดำเนินการต่อผู้มีอิทธิพล รวมทั้งการรับรถโดยสารที่ผิดกฎหมาย เข้ามาเป็นรถร่วมกับคสมก.และบขส.การรักษาความสงบเรียบร้อยสถานการณ์ในภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่มีเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อความมั่นคง การบริหารราชการแผ่นดิน การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับกำลังอาสาสมัครภาคประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยจัดตั้งชุดคุ้มครองตำบลปัจจุบันได้จัดตั้งแล้วหนึ่งร้อยสิบเอ็ดตำบลการแก้ปัญหาที่สำคัญคือทุ่งยางแดงโมเดลที่จะสร้างความเข้มแข็งให้ประชาชนทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองและความมั่นคงในพื้นที่ การสร้างความปรองดองสมานฉันท์ได้ดำเนินการในประเด็นหลักได้แก่การรวบรวมความคิดเห็นจากประชาชนโดยการจัดเวทีประชุมร่วมระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บริหารสถานศึกษาคณาจารย์นักศึกษาระดับอุดมศึกษาและรับทราบข้อมูลจากผู้รับผลกระทบทางการเมือง การพัฒนาคนสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างยั่งยืนการปฏิรูปการศึกษาการพัฒนาระบบการผลิตครูคุณภาพมีกรอบยุทธศาสตร์การผลิตและพัฒนาครูซึ่งได้ยกร่างเบื้องต้นไว้แล้วให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้น สำหรับแผนงานพัฒนาวิชาชีพครูทั้งระบบได้แก่โครงการจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาครูโครงการศึกษาวิจัยระบบผลิตครูและโครงการศึกษาข้อมูลสารสนเทศครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นต้น การเสริมสร้างค่านิยมจิตสำนึกและการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมไทยโดยส่งเสริมค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการด้วยการจัดกิจกรรมต่างๆเช่นการจัดกิจกรรมค่ายเยาวชนรุ่นใหม่ใฝ่ค่านิยมการจัดทำคู่มือการใช้หลักสูตรค่ายเยาวชนรุ่นใหม่ใฝ่ค่านิยมและจัดโครงการค่ายเยาวชนคนรุ่นใหม่ใฝ่ค่านิยมทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคการจัดทำนวัตกรรมในการส่งเสริมการพัฒนาและความมั่นคงของประเทศ จัดการเรียนการสอนโดยใช้โครงข่ายผลการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมและระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในโรงเรียนขนาดเล็กสังกัดสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเก้า โรงครอบคลุมผู้เรียนจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คน โครงการเครือข่ายสารสนเทศเพื่อพัฒนาการศึกษา ยูนิเน็ต พัฒนาเครือข่ายสารสนเทศเพื่อการศึกษาวิจัยภายในประเทศเป็นเครือข่ายความเร็วสูงและการเชื่อมโยงเครือข่ายด้านการศึกษาวิจัยกับต่างประเทศโดยให้บริการเครือข่ายสารสนเทศเพื่อพัฒนาการศึกษาจำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบสาม แห่งให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง การส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้การศึกษานอกระบบในวัดแบบไม่เป็นทางการเชื่อมโยงระหว่างบ้านวัดโรงเรียนเข้าด้วยกันจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง แห่งใน ห้าร้อยสี่ อำเภอ เจ็ดสิบห้า จังหวัด การสร้างความเข้มแข็งทางการเกษตรความมั่นคงทางอาหารและพลังงาน การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำอย่างบูรณาการและการแก้ไขปัญหาเกษตรกร การป้องกันแก้ไขสถานการณ์ภัยแล้งการเตรียมมาตรการรองรับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นเช่นการหารายได้เสริมให้เกษตรกร การช่วยเหลือน้ำดื่ม น้ำบริโภค ตามโครงการ ราชรัฐ ร่วมใจ สู้ภัยแล้ง ทหาร ตำรวจ พลเรือน การปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่นาปรัง พื้นที่เขตชลประทาน ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และลุ่มแม่น้ำแม่กลอง การช่วยเหลือการจ้างแรงงานเกษตรกร ซึ่งดำเนินการไปแล้ว ร้อยละห้าสิบสอง การพัฒนาแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานของกรมพัฒนาที่ดิน ดำเนินการไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ บ่อ มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ราย ส่วนโครงการในพื้นที่แล้งซ้ำซากจำนวน สามพันห้าสิบสอง ตำบล ใน ห้าสิบแปด จังหวัด และพิจารณางบประมาณให้ตำบลละ หนึ่ง ล้านบาท เป็นเงินกว่า สามพัน ล้านบาท การปรับโครงสร้างเศรษฐกิจสู่การเติบโตอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน การผลักดันการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย ได้มีการประชุมคณะกรรมการร่วมระดับสูงไทยเมียนมา การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย และพื้นที่โครงการที่เกี่ยวข้อง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งสองฝ่ายยืนยันที่จะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศ การพัฒนาศักยภาพธุรกิจและสินค้าฮาลาล รัฐบาลได้มีนโยบายให้ความสำคัญกับการพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาลสู่ตลาดโลก การวิจัยและพัฒนาวิทยาศาสตร์ฮาลาลของไทย รวมทั้งการสร้างความร่วมมืออุตสาหกรรมธุรกิจ และการค้าฮาลาลระหว่างประเทศอีกด้วย การช่วยเหลือเกษตรกร โครงการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทุกครัวเรือน เริ่มจ่าย ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดย ณ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ โอนเงินให้เกษตรกรแล้ว สามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสิบแปด ราย พื้นที่ สามสิบแปดล้านสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ไร่ จำนวน สามหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเก้าสี่ ล้านบาท โครงการชดเชยรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง เริ่มจ่าย สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดย ณ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ โอนเงินให้เกษตรกรแล้ว เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ราย พื้นที่ เจ็ดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ไร่ จำนวน เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสองจุดหกหก ล้านบาท มาตรการแก้ไขปัญหาน้ำมันปาล์มขาดแคลน คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแนวทางการบริหารจัดการปาล์มน้ำมัน ไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยให้นำเข้าน้ำมันปาล์มดิบแยกขายในปริมาณจำกัด เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำมันปาล์มขาดแคลน และให้ดำเนินการนำเข้าในระยะเวลาที่สั้นและเร็วที่สุดในปริมาณ ห้าหมื่น ตัน ให้แล้วเสร็จภายในกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเตรียมมาตรการรองรับผลกระทบให้เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันได้รับราคาขายผลปาล์มน้ำมันไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ ห้า บาท โดยให้โรงกลั่นน้ำมันปาล์มและโรงไบโอดีเซลรับซื้อน้ำมันปาล์มดิบจากโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ในช่วงเวลานำเข้าจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด การสร้างความเชื่อมโยงในภูมิภาคเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมได้มีการดำเนินการกับประชาคมอาเซียนดังนี้มีการร่วมประชุมคณะกรรมการร่วมระดับสูงไทยเมียนมาการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายและพื้นที่โครงการที่เกี่ยวข้องการประชุมร่วมสามฝ่ายกับญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกดำเนินการร่วมประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนณประเทศมาเลเซียเน้นการดำเนินงานตามมาตรการต่างๆที่ระบุในแผนการจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนให้ได้อย่างน้อยร้อยละเก้าสิบห้าของมาตรการทั้งหมดเช่นการจัดทำข้อผูกพันการเปิดเสรีการค้าบริการการใช้ระบบรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าด้วยตนเองในประเทศสมาชิกอาเซียนการจัดทำความตกลงการอำนวยความสะดวกระหว่างการค้าเป็นต้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เดินทางเยือนฮ่องกงเพื่อพบปะหารือรัฐมนตรีกระทรวงการค้าและการพัฒนาเศรษฐกิจของฮ่องกงโดยทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะขยายการค้าระหว่างกันการพัฒนาความร่วมมือกระชับความสัมพันธ์ทางการค้าในอนาคตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการผลักดันให้การเจรจาจัดทำเขตการค้าเสรีอาเซียนและฮ่องกงให้แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนการจัดระบบป้องกันการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการปราบปรามและหยุดยั้งการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ซึ่งมีการบุกรุกพื้นที่ป่าจำนวน แปดร้อยหกสิบหก คดีผู้ต้องหา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนพื้นที่กว่า สองหมื่นเก้าพัน ไร่การลักลอบตัดไม้จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบสอง คดีผู้ต้องหา สี่ร้อยสิบหก คนในการจัดการขยะมูลฝอยได้เร่งรัดการจัดการขยะสะสมพื้นที่วิกฤตรุนแรง หก จังหวัดและจัดตั้งคณะกรรมการบริหารการจัดการขยะมูลฝอยทุกจังหวัดคัดเลือกพื้นที่ที่มีศักยภาพในการแปรรูปขยะมูลฝอยเป็นพลังงานจำนวน สามสิบสาม แห่ง โดยพื้นที่ที่มีศักยภาพในการสร้างเตาเผาขยะมูลฝอยเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้าจำนวน สิบห้า แห่งและจัดทำแผนการจัดตั้งโรงกำจัดขยะมูลฝอยในภาพรวมของประเทศจัดตั้งหน่วยตรวจวัดคุณภาพอากาศแบบเคลื่อนที่ สาม แห่งส่วนมลพิษทางน้ำได้จัดทำร่างยุทธศาสตร์การจัดการคุณภาพน้ำประเทศไทยจัดทำมาตรฐานน้ำทิ้งของโรงงานจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันฟื้นฟูลุ่มน้ำต่างๆการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการบริหารงานของรัฐวิสาหกิจให้เกิดประโยชน์กับประชาชนในการใช้บริการอย่างแท้จริงคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือคอนร.ได้ประชุมคอนร.ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าห้าแปด สรุปสาระสำคัญคือการจัดตั้งกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานของรัฐวิสาหกิจซึ่งถือเป็นโครงการกองทุนรวมโครงพื้นฐานโครงการแรกของรัฐวิสาหกิจโดยคาดว่าจะสามารถระดมทุนผ่านกองทุนรวมได้ประมาณ สองหมื่น ล้านบาท การสร้างความโปร่งใสในการลงทุนและการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ คนร.ได้มอบหมายให้กระทรวงคมนาคมเป็นเจ้าภาพในการจัดทำและลงนามข้อตกลงคุณธรรมของโครงการจัดซื้อรถโดยสาร เอ็น จี วี ของขสมก.รวมถึงโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายของรฟม.อย่างเป็นทางการรวมทั้งจัดให้มีผู้สังเกตการอิสระในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างสำหรับขั้นตอนที่สำคัญในการนำคอสมาดำเนินการปรับใช้ในเรื่องของโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ของไทยจะต้องมีการจัดทำแนวทางและเกณฑ์การเปิดเผยข้อมูลซึ่งจะสอดคล้องกับหลักการของคอส การปรับปรุงระบบโทรคมนาคมเทคโนโลยีของชาติให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนในอนาคตให้ทัดเทียมอาเซียนและประชาคมโลก การเตรียมความพร้อมเพื่อขับเคลื่อนสู่เศรษฐกิจดิจิทัลเพื่อรองรับการขยายตัวของประเทศในทุกด้านทั้งการเกษตรการเงินการค้าและการบริการด้วยการจัดทำโรดแมปการขับเคลื่อนในระยะสามปีรวมทั้งการจัดทำนโยบายและแผนเศรษฐกิจดิจิทัลแห่งชาติคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบร่างกฎหมายเพื่อรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศจำนวนแปดฉบับ การเร่งรัดปรับปรุงการขยายเครือข่ายโทรคมนาคมพื้นฐานไปยังพื้นที่ห่างไกลและพื้นที่เพื่อความมั่นคงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยการดำเนินการโครงการจัดสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงสายใยแก้วนำแสง การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาสรวมทั้งการจัดทำโครงการความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลระยะที่หนึ่งเพื่อสนับสนุนการจัดการการเรียนการสอนสำหรับโรงเรียนปอเนาะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันอย่างยั่งยืนการกำหนดแนวทางการปฏิบัติในการป้องกันและการแก้ไขปัญหาทุจริตและติดตามคดีสำคัญเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันพร้อมทั้งขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตให้เกิดเป็นรูปธรรมรวมทั้งรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนที่เกี่ยวกับการทุจริตประพฤติมิชอบและเร่งรัดการแก้ไขความเดือดร้อนให้กับประชาชน การใช้ระบบข้อตกลงคุณธรรมในการป้องกันการทุจริตในโครงการต่างๆซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบโดยมีโครงการใช้ระบบข้อตกลงคุณธรรมนำร่องสองโครงการคือโครงการจัดซื้อรถโดยสารที่ใช้เชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติและโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย กระทรวงสาธารณสุขมอบนโยบายและแนวคิดการพัฒนาโรงพยาบาลในสังกัดทั่วประเทศให้เป็นโรงพยาบาลคุณธรรมมีการบริหารจัดการด้วยความโปร่งใสซื่อสัตย์ประหยัดยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องบนพื้นฐานศีลธรรมวัฒนธรรมหลักกฎหมายและจรรยาบรรณวิชาชีพให้แก่บุคลากรสาธารณสุขทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค การเข้ามาบริหารประเทศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติและรัฐบาล ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันได้ปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน สามารถสร้างกระแสการต่อต้านคอร์รัปชันให้เกิดกับประชาชนและสังคมอย่างกว้างขวาง จนกระทั่งองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ ได้ประกาศดัชนีภาพลักษณ์คอร์รัปชัน ประจำปี สองพันสิบสี่ ของไทย มีอันดับสูงขึ้นจากอันดับที่ หนึ่งร้อยสอง มาอยู่ที่อันดับ แปดสิบห้า และจัดเป็นอันดับ สาม ของกลุ่มอาเซียน รองจากสิงคโปร์และมาเลเซีย ที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญ ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของนายกรัฐมนตรี และคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่มุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กับพี่น้องประชาชน โดยมีเป้าหมายเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ และการเป็นประชาธิปไตยอย่างยั่งยืน
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานและ